ฮัลโหล ฮัลโหล ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยว จะมาบอกวิธี Copy ไม่ใช่ Copy ปริ้น ลายเต็มหลัง แล้วก็ตีสเกล จาก Photoscape แบ่งเป็น 4 ส่วนสู่ Word ว่าทำยังไงให้ดูนะ เพื่อ บางคนได้ประโยชน์ครับผม นะครับ ถ้าผิดถูกยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ สมมุติ ขั้นแรกครับ โหลด Photoscape ขึ้นมา แล้วก็ไปที่แบ่งภาพครับ พอเราแบ่งภาพปุ๊บ นี่เรากดเพิ่มภาพ ภาพ สมมุติ เลือกภาพสักภาพหนึ่ง ผมเอารูปอะไรก็ได้รูป นี้ละกัน dot a อ๋อไม่ดีกว่า มันไม่ใช่รูป อันนี้ก็ได้ ปึ๊บ เราก็มาดูครับ คอลัมน์ เมาส์อยู่ไหนมองไม่เห็น คอลัมน์กับแถวครับ แบ่งเป็น2ปึ๊บ เห็นไหม เมื่อกี้มันเป็น3อยู่ ทีนี้แบ่งเป็น2ปึ๊บ เสร็จแล้ว กดแบ่ง แบ่งเสร็จแล้วปึ๊บ ถ้าจะสร้างโฟลเดอร์ก็ติ๊กอันล่างครับ ถ้าโฟลเดอร์บนมันจะเป็นโฟลเดอร์ชื่อ output แยกอยู่บนเดสก์ท็อปให้ เสร็จแล้วครับ กดแบ่ง ปึ๊บ แบ่งสำเร็จ enter ทีนี้เราปิดโปรแกรม ทีนี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับ มันจะอยู่ตรง output พอเราเปิดออกมา นี่ เห็นไหม เราจะเห็น 1 2 3 4 อัน ทีนี้มาดูว่าจะทำยังไง ให้ปริ้นจาก Microsoft Word แล้วมันเป๊ะ เปิด Word ขึ้นมาครับ พอดีถือกล้องมือเดียว ทีนี้ก็มาดู ปึ๊บ อย่างแรกเนี่ย เราอย่างคอมบางท่าน คอมบางท่านอาจจะไม่ได้ติ๊กไม้บรรทัดไว้ เรามาติ๊กไม้บรรทัดกัน มาทำอย่างนี้ครับ ไปที่มุมมอง ปึ๊บ นี่ เห็นไหม ตรงนี้ นี่มุมมอง มาที่ไม้บรรทัด นะถ้าท่านติ๊กออกจะไม่มี ปึ๊บ ใครไม่มีก็ติ๊กไว้ครับ เสร็จแล้ว เรามาดู ตรงนี้ผมแบ่งเป็นอินไว้ครับ แบ่งเป็นนิ้ว แบ่งเป็นนิ้วไว้ ถ้าสมมุติว่าเราอยากจะแบ่งเป็นเซน ให้เราไปที่ แฟ้ม อ่าฮะ ตัวเลือก แล้วก็ ตัว ขั้นสูง อ่าฮะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมา นี่ครับ นี่ ติ๊กตรงนี้ มันจะเป็นเซนติเมตร แต่ผมไม่เปลี่ยนนะ เสร็จแล้วท่านก็ตกลงปุ๊บ ตรงนี้ท่านของท่านมันก็จะเปลี่ยนเป็นเซนติเมตรให้แล้ว ตรงไม้บรรทัดนะ ทีนี้ เรามาดู สมมุติเราจะปริ้นลาย full back ออกมาปุ๊บ ลากมาใส่ ใส่เสร็จแล้วใช่ไหม พอใส่เสร็จแล้วทำไง ทำงี้ครับ จำไว้ว่าถ้าเราลากมาใส่ปุ๊บเนี่ย ตรงเนี้ยไม่ ตรงเนี้ยมันจะเสมอขอบตรงนี้พอดีเลยครับ เพราะมันคืออะไรรู้ไหม เพราะมันคือหัวกระดาษ นี่มันคือหัวกระดาษตรงนี้ปุ๊บ พอโยนรูปมาใส่ปุ๊บ มันก็จะไม่เขยื้อน มันก็จะเท่ากับหัวกระดาษของเรา เสร็จแล้ว เราก็กดรูปปั๊บ พอกดตรงรูปทีนึงใช่ไหม กดตรงนี้ กดตรงนี้ครับ เลื่อนเป็นข้างหน้าข้อความ เพื่อให้เราขยับด้วยเมาส์ได้สะดวกนะ หรือถ้าใครไม่มีตรงนี้ นี่ไป มันจะอยู่ตรง อะไรวะ แป๊บนึง นี่มันจะอยู่โครงหน้ากระดาษ แล้วก็ไปที่นี่ครับ ตัดข้อความ อ่ะฮะ นี่ข้างหน้าข้อความเหมือนกัน 2 วิธีทำได้ เสร็จแล้วปุ๊บ ตั้งมันไว้ที่เดิม วิธีที่จะเช็คว่ามันอยู่ที่เดิมไหม กดแบบนี้ครับ นี่ กดตรงนี้ นี่ อีกรอบหนึ่ง ให้เป็นลูกศรนี้ กดคลิกซ้ายเข้าไป ปั๊บ ขึ้นมานิดนึง สมมุติว่ามันตรงแล้ว เราก็มาดูครับ ตรงนี้ ตรงนี้ใช่ไหม ขยับขวานิดนึง เวลาผมใช้ ผมจะใช้ไอ้ลูกศรขึ้นลงสี่เหลี่ยมเอานะครับ 4 ตัวเอา อ่าฮะ สมมุติตรงแล้วปุ๊บใช่ไหม เราก็เลื่อนมาทางนี้เลย เราก็มาดูปุ๊บ สมมุติผมปรับเป็น6นิ้วครึ่ง ปุ๊บใช่ไหม ก็มาดูว่ามันจะ6นิ้วครึ่งไหม เกินมานิดนึง ออกไปนิดเดียว สมมุติมัน6นิ้วครึ่ง แล้วข้างล่างเราต้องการให้มันเท่าไหร่ เราต้องการสักประมาณ7ครึ่งแล้วกัน นี่ครับ7ครึ่ง จะอยู่ตรงนี้นะ นี่7ครึ่ง ทีนี้สูตรผมจะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวหาอันนี้ก่อน หยิบเพจมาให้ดู ผมทำงี้เลย ผมเอาไม้บรรทัดตีตรงนี้ปุ๊บ เอ้ย มัน7ครึ่งหรือยังนะ ถ้ามัน7ครึ่ง สมมุติมัน7ครึ่งแล้ว โอเค หรือจะกะด้วยสายตาก็ได้แล้วแต่ใครถนัด แต่ถ้าจะเอาเป๊ะก็ไม้บรรทัดวัดกันไป นะ สมมุติ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ต้องทำแบบเนี้ย4รอบ คือทำทุกภาพ แล้วก็สั่งปริ้นได้เลย โอเค เป็นอันเสร็จเรียบร้อย แล้วจะให้ดูว่ามันเป๊ะยังไง มันจะเป๊ะแบบนี้ครับ อันนี้คือที่ไอ้นี่มาแล้ว เห็นไหม มันจะเป๊ะพอดี นี่ ส่วนบน นี่ครับ มันจะเป๊ะเหมือนกัน ลองไปทำดูครับ สำหรับวันนี้ก็เผื่อจะเป็นประโยชน์กับบุคคลหลายๆคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ